สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ทุกคน รอบที่ผ่านมาของเรานะ ก็ได้แบบนี้เลยค่ะ สี่หกค่ะ สี่หกนะคะ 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 ได้อยู่ค่ะทุกคน วันนี้ได้อะไร อ่ะ จะบอกว่าวันนี้สี่นอยเราไม่ได้ลงคลิปให้นะ ถ้าใครเห็นสี่นอยก็อยู่ในนี้นะคะ ทุกคน สี่นอยของวันนี้นะ ที่สิบแปดนะคะ ไม่ได้ลงคลิปยาวนะ ได้แบบนี้นะคะ สี่นอย มาสองสามศูนย์แล้วนะ สำหรับนอยพิเศษนะคะ สองศูนย์สาม สองศูนย์สามนะคะ สำหรับนอยพิเศษอะมาแล้วนะคะ กับหกหก อ่ะ นะตอนนี้คือที่เราอัดคลิปนี้คือตอนนี้พิเศษออกแล้วนะ มารอบต่อไปนะลาวพัฒนาถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็ได้แบบนี้นะคะ ชุดเต็มนะคะ นี่คือชุดเต็มหนูมาเติมอันนี้ให้ด้วย ที่จริงว่าจะไม่ลงคลิปแล้วนะ ที่จริงได้แค่ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน ไปตามใบนะ ชอบไปได้นะทุกคน ถ้าจะเบิ้ลก็นี่นะ ชุด นี่ไง อืม ไปตามใบทุกคน ไปศูนย์ได้ ไปหนึ่งได้ ไปสี่ได้ ไปสองได้ ประมาณนั้นค่ะ นี่ทุกคน ชอบไหม ชอบไหม ชอบมา โอ้ปวดหัวนะ อ่าประมาณนี้ อ่ะ ชอบมาชอบมา ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ สำหรับแนวทางแต่ละแนวทางนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละนะ แก้วก็นะคะ ประมาณ ไม่ <laughs> เป็นไรมากมายนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ขอให้โชคดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่อ่ะสวัสดีค่ะ